เพื่อให้ลูกได้ขอดุอากับเราในขณะที่เรา ไม่ลมหายใจหรือว่าในขณะที่เราทำห้ามต้องการไม่รอด นั่นคือหน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูก พ่อแม่ทุกคน ต้องให้ลูกเรียนศาสนาของตัว เพื่อให้ลูกได้เข้าใจศาสนาของตัว เพื่อเราทุกๆคนจะได้พลอยโลกหลังแต่เรา ดินกลบนาของเราแล้ว Wajib atas mak pak kena hajar anak wi anak ti email kepada Tuhan supaya kita dapat tupai anak lepas kita lepas daripada kita kena kambuh di tanah เพื่อให้เราได้พลอยโลกหลังแต่ว่า ดินกลบนาของเรา ไม่มีอะไรที่โลกจะพาพ่อแม่ ไม่มีอะไรที่ว่าพ่อแม่จะได้พลอยโลกได้เว้นแต่ ดูอาของโลกหลังแต่ว่าโลก หลังแต่เราสิ้นชีวิต หน้าที่ของโลกคือต้องขอดุอาให้กับพ่อแม่ ว่ากุลร็อบบิฟิรฮัมฮุมากะมาร็อบบายานีศอกีรอ นั่นหมายความในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิต โลกหลังจากถูกมายังหาเวลา โลกต้องขอดุอาให้กับพ่อแม่ หลังแต่พ่อแม่แม้ชีวิตไปแล้ว หน้าที่ของโลกต้องขอดุอาให้กับพ่อแม่ไปหลังจากพ่อแม่หน้ากลบดินไปแล้ว แต่ในเมื่อพ่อแม่ไม่สนใจกับศาสนาที่ไหนได้แต่โลกจะมาช่วยเหลือพ่อแม่หลังแต่พ่อแม่ แม้ชีวิตไปแล้ว ไม่มีโลกคนใด ที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ได้ไว้ไปหลังจาก พ่อแม่แม้ชีวิต เว้นแต่โลกที่เรียนศาสนาของตัวหันเท่านั้น นั่นโลกจะนึกคุณงามความดีของพ่อแม่ หน้าที่ของโลกคือต้อง อะไรก็แล้วต้องรู้ต้องนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ภายหลังจาก พ่อแม่หมดลมหายใจ ต้องขอดุอาให้กับ พ่อแม่ภายหลังจากพ่อแม่หมดชีวิตไป นั่นคือหน้าที่ของโลก หน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูก คือพ่อแม่ได้ต้อง พยายามให้ลูกได้เรียนศาสนาของตัวหันเพื่อลูกจะได้เข้าใจ ศาสนาของตัวหัน เพื่อลูกได้มีอีมานกับตัวหันมีคนคนหนึ่ง เป็นคนที่เขาชอบกับดุนยา ชอบดุนยา ไม่เห็นกับศาสนาของตุฮัน ถ้าคนแรกเรื่องศาสนาของตุฮันมันไม่ชอบมันเกลียดมันรังแก เลยเสร็จแล้วมันก็ แรงมันรู้ จูงม้ามาตัวหนึ่ง จูงม้ามาตัวหนึ่ง เลยมันก็แล้วว่า ไอ้บ่าว มึง กับม้าของกูไหนดีวะ มันแล้วดูถูกกัน มึงdengan anjing ku mana baik ถ้า คนที่ทุกท่ามันตอบแบบเรือคนที่อยู่ในศาสนาของตนตอบแบบเรือ ถ้าแลกตะวันตาย Mung dengan anjing ku mana baik. Orang yang kena tanya dia jawab kata nanti tengok. คอยตาแรกก่อน ถ้าหาว่ากูตายในอีมัน กูดีเลือดมากเลย Kalau aku mati dalam hal aku iman kepada Tuhan, aku lebih baik dari anjing. Tapi kalau aku mati dengan tak ada iman, anjing mung lebih baik dari aku. ถ้ากูตายในฐานะกูไม่มีอีมันกับ Tuhan มาก็มึงดีแต่กูเลย นั้นมันจะว่า ดังนั้นเราทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ต้องช่วยกันสนับสนุนและส่งเสริมให้ลูกมีอีมันกับ Tuhan คือมาเรื่องกับเมื่อถ้าเราลังแต่ดินกลบนา เราจะได้พลอยลูก อิซามาตับนุอาดัม อิงกอตอามานุฮุอิลลามินซาลาเซ เมื่อนึงว่าใดเราตายไปแล้ว ไม่มีอะไรจะช่วยเหลือเราได้ยกเว้นสามอย่างเท่านั้น หนึ่งมันสิ่งที่สำคัญที่สุดวะลาดินซอลิฮิยะละอูละ ลูกที่มีอีมันลูกที่ซอเลห์ ขอดุอาให้กับเราหลังจากทุกๆเวลามายัง วะกุลร็อบบิรฮัมฮุมากะมาร็อบบายานีซอกีรอทุกๆครั้ง ถ้าว่าลูกเราได้มีอีมันมันจะขอดุอาให้กับเราหลังจากทุกๆไหม มันจะว่าไปแต่ถ้าว่าเรา ไม่มีถ้าว่าลูกเราไม่ได้เรียนศาสนาอะไรจะลูกเราจะมาช่วยเหลือเราหลังแต่เรา หน้ากรบดินเรา ไม่มีอะไรเลยจะช่วยเหลือเรา นั่นหน้าที่ของเราหน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูก